ครับในส่วนของอำเภอขวาวศรีนครินทร์ของเรานะครับเป็นอำเภอที่ ต่อยอดทางทุนวัฒนธรรมได้ดีพอสมควรนะครับเด่นๆเลยนะครับหัตถกรรมพื้นถิ่นอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ การนำเส้นใยธรรมชาติหรือเส้นไหมมาทอเป็นลายผ้าในลวดลายมัดหมี่ในแถบของเขตอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่มันจะเหลือในส่วนของการทอผ้าคือรังไหมรังไหมเราจะมาต่อยอดกับอาชีพการทำนานะครับแล้วก็ในส่วนของอาชีพการทำนาก็จะมีในส่วนของฟางข้าวนะครับเราก็จะนำในส่วนของฟางข้าวนะครับมาต่อยอดโดยเอารังไหมและฟางข้าวนะครับมาปั่นเข้าด้วยกันเพื่อที่จะได้เส้นใยเป็นเส้นใยธรรมชาติเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับอำเภอขวาวศรีนครินทร์ของเราครับ
ค่ะในการพัฒนาเส้นใยฟางข้าวผสมใยรังไหมเหลือใช้นะคะก็เกิดจากการที่ทีมงานวิจัยนะคะได้ลงชุมชนของกลุ่มทอผ้าไหมหมู่ที่2นะคะตำบลขวาวศรีนครินทร์อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะจากการที่ได้ลงชุมชนนะคะเราก็ได้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ กลุ่มวิสาหกิจเนี่ยได้บอกถึงปัญหานะคะในเรื่องของต้นทุนสูงนะคะของเส้นไหมเนื่องจากทางกลุ่มนะคะไม่ได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเองนะคะมีการบริโภคจากโรงงานนะคะทำให้ไม่สามารถเพิ่มราคาได้นะคะทางทีมวิจัยก็ได้มาประชุมนะคะ ก็เห็นว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงนะคะในการปลูกข้าวซึ่งเกษตรกรนะคะจะปลูกข้าวนะคะส่วนใหญ่ของจังหวัดเลยดังนั้นเนี่ยการที่นำวัสดุเหลือใช้ที่เป็นข้าวนะคะมาใช้เป็นเส้นใยทางเลือกนะคะโดยการนำรังไหมเหลือใช้นะคะจากการสาวไหมแล้วนะคะมาปั่นผสมเป็นเส้นใยก็จะทำให้เกิดเป็นเส้นใยทางเลือกที่สามารถเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างอัตลักษณ์จุดเด่นให้กับกลุ่มทอผ้าไหมของเราค่ะ
สำหรับวัตถุดิบเหลือใช้นะคะที่เราพบในชุมชนก็จะเป็นฟางข้าวนะคะที่เรานำมาเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตเป็นเส้นใยทางเลือกนะคะสำหรับการผลิตเส้นใยทางเลือกเราได้มีการนำเอาวิธีทางด้านการย่อยนะคะโดยใช้วิธีทางเคมีได้ทำในห้องปฏิบัติการนะคะพบว่าสามารถที่จะย่อยเส้นใยฟางข้าวแล้วก็ หลังจากย่อยแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปผสมกับ เส้นใยจากเปลือกไหมเหลือทิ้งนะคะแล้วก็เกิดเป็นเส้นใยแล้วนำมาผลิตเป็นสิ่งทอจากกระบวนการในการผลิตในทางเคมีเนี่ยนะคะเราก็พบว่าปัญหาในการผลิตเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะต่อยอดในเชิงของธุรกิจแล้วก็ในเชิงขยายถึงระดับอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็เลยอยากให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะย่อยเส้นใยฟางข้าวด้วยตัวของชุมชนเอง ก็เลยเกิดการขยายผลนะคะว่า ทำยังไงจะให้ชุมชนสามารถปฏิบัติงานได้เอง ก็ได้แนะนำนะคะในเชิงของเป็นการวิจัยเพิ่มเติมในเรื่องของการย่อยเส้นฟางจากกระบวนการโดยวิธีชีวภาพเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะการย่อยเส้นใยทางเคมีนะคะอาจจะ ชุมชนหรือว่า เกษตรกรหรือชาวบ้านเนี่ยอาจจะเข้าถึงได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกอีกอย่างหนึ่งในการย่อยเส้นใยฟางข้าวนั่นก็คือการย่อยเส้นใยด้วยวิธีทางชีวภาพนะคะโดยใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวผักหรือผลไม้นำมาหมักร่วมกันนะคะนอกจากเราจะได้เส้นใยฟางข้าวแล้วเนี่ยเรายังได้น้ำหมักชีวภาพเข้ามาใช้ในภาคการเกษตรในพื้นที่ได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะจากงานวิจัยในปี 63 นะคะ พบว่าเส้นใยรังไหมเหลือใช้ผสมเส้นใยฟางข้าวเนี่ยยังมีขนาดที่ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เราไม่สามารถควบคุมการผลิตได้ ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้ออกแบบแล้วก็สร้างเครื่องปั่นเส้นใยรังไหมเหลือใช้ผสมเส้นใยฟางข้าวนะคะ โดยถอดแบบมาจาก วิธีการด้วยมือแบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งพบว่ามันจะสามารถใช้งานได้ ง่ายนะคะ สะดวกรวดเร็วนะคะ ก็ลดความเมื่อยล้าให้กับผู้ปฏิบัติงานได้ แล้วก็ได้เส้นใยที่มีขนาดสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับจะเห็นได้ว่าการใช้เครื่องนะครับจากเดิมเราใช้แรงงานคน ค่าแรงคนอยู่ที่ 9,000 บาท คน 1 คนจะสามารถทอเส้นใยได้ประมาณ 100 เมตร แต่เมื่อเราใช้เครื่องทอเส้นใยของเรานะครับ ลงทุนที่ประมาณ 12,000 บาทใน 1 เดือน เราสามารถทอเส้นใยได้ยาวมากกว่า 10,000 เมตร โดยเสียค่าไฟเพียงแค่ 5 บาท จะเห็นได้ว่านะครับการลงทุนของเราประมาณ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือน นั่นแสดงว่าเราสามารถได้ทุนคืน
ค่ะในด้านของลวดลายนะคะทีมนักวิจัยค่ะก็ได้ลงไปศึกษาบริบทของชุมชนนะคะก็ได้แรงบันดาลใจในเรื่องของการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนนะคะได้แก่การที่นำประเกือมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนอำเภอขวาวสินนครินทร์นะคะมาต่อยอดเป็นการสร้างลวดลายนะคะลวดลายที่ได้ก็คือเครื่องใช้นะคะได้แก่ร่างแหลายกลีบดอกบัวลายดอกพิกุลแล้วก็ในเรื่องของลวดลายดอกมะยมและลายจานเป็นต้นนะคะเมื่อได้ลวดลายเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาออกแบบด้วยกระบวนการออกแบบนะคะและเชื่อมโยงกับเทรนด์ปี 2022 นะคะโดยการนำสีที่ได้ค่ะเอามาใช้กับการย้อมสีนะคะด้วยวัตถุดิบจากท้องถิ่นนะคะแล้วก็เกิดออกมาเป็นลวดลายผ้าเมื่อได้ผ้าผืนแล้วนะคะก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะได้แก่เสื้อผ้านะคะกระเป๋านะคะแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะนวัตกรชุมชนเนี่ยก็จะนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะออกจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะเพื่อเป็นการกระจายสินค้าให้กับกลุ่มผู้บริโภคที่นิยมผลิตภัณฑ์จากเส้นใยทางเลือกค่ะ
วิธีเนี่ยเอาน้ำหมักชีวภาพมาผสมเนาะ มีกล้วย สับปะรด ฟักทอง กากน้ำตาล เอามา ผสม3 เดือน เอามาแช่น้ำ3 เดือน แล้วเอาฟางข้าวมาแช่3 เดือนแล้วก็เอาไปล้างสามน้ำ เอามาต้ม แล้วก็ไปล้างอีก3 น้ำ แล้วเอามาตาก3 วัน แล้วฟางข้าวจะแห้ง เอามาปั่น ให้เส้นไหม ฟางข้าวมันฟู หลังจากกระบวนการนี้เราก็จะได้เส้นใยและน้ำหมักชีวภาพ เราก็จะนำไปรดผักผลไม้
มันสะดวกแล้วก็เราไม่ต้องไปจ้างคนอื่นที่ต้องใช้ค่าแรงเพิ่ม แล้วเราก็มีเครื่องนี้แล้วก็เรา ให้ปั่นแล้วก็เราไปทำอย่างอื่นได้ครับ คือช่วยให้ถ้าเราที่เอาเส้นไหม รังไหมที่เหลือใช้เรามาทำนี่แล้วก็เราจะใช้เครื่องนี้มันจะได้ความสม่ำเสมอของเส้นไหม วิธีการใช้งานคือเราจะผสมกับ ฟางบดที่เราหมักก่อนหน้านั้นแล้วเราก็เอามาปั่นแล้วก็ เราก็จะใช้กับเครื่องนี้แล้วก็เป็นส่วนผสมของ เส้นไหมแล้วก็ ใยฟางข้าวอ่ะ แล้วก็จะได้เส้นสม่ำเสมอแล้วก็มีใยฟางข้าวติดไปด้วย เดือนหนึ่งเนี่ยประหยัดค่าไฟได้แค่5 บาทเองเฉลี่ยไปครับคือ5 บาทต่อเดือน
อันนี้คือฟางข้าวผสมใยรังไหม นำมาทอเป็นผืนผ้า สามารถนำไปแปรรูปเป็นกระเป๋ารองเท้า ชุดทำงานค่ะ
ในส่วนของการต่อยอดนะครับทุนทางวัฒนธรรม เราอยากจะให้ท่านนะครับผู้ชมนะครับได้สัมผัสในส่วนของเส้นใยที่เราได้พัฒนาแล้วนะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นไหม 100% นะครับเป็นผ้าที่ทำจากฟางข้าวและรังไหมโดยการคิดค้นนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับในแผนกสิ่งทอนะครับได้นวัตกรรมใหม่ขึ้นมาโดยเกิดเป็น เส้นใยฟางข้าวจากที่ท่านได้เห็นนะครับตัวนี้ก็จะเห็นนะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับก็จะเป็นทั้งฟางข้าวและรังไหมนะครับนำมาเป็นผืนแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับหรือกระเป๋าของใช้
บ้านขวาวศรีนครินทร์